สวัสดีค่ะน้องตาค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้าตา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ได้ยินข่าวว่า น้องตาเพิ่นฝันเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของเพิ่น เป็นไปจังไรเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังหน่อยค่ะ ความฝันของน้องตาค่ะ
ค่ะ น้าตากะ อ่า ฝันเนาะค่ะ นอน นอนอยู่ นอนอยู่ดึกดึกมาก็ ฝันค่ะพี่น้อง ฝันว่ามีผัวเมีย ผัวเมียเพิ่นมาเนาะ ที่แรกนั่นเพิ่นมาจอดหน้าบ้าน ก็ว่าแต่เพิ่น ว่าสิมาถามไปให้บอกรถเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวบ่ ก็เลยว่าเนาะ ก็เลยถามว่า อั่น ไปหยังอะป้าลุง ก็ถามเพิ่นแนวนี้เนาะ ถามเพิ่นแนวนี้ อั่น มาบอกรถเกี่ยวบ่ ก็เลยว่า บ่ เพิ่นว่า น้าตาก็แปลกใจเนาะ เอ้า บ่มาบอกรถเกี่ยวมาหยังน้อบาดนี้ก็เลยว่า อั่น ลุงมาหยังคะซั้น ก็เลยถามเพิ่นแนวนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อั่น รอหารถปิกอัพเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
อั่น พอดีเขาบอกว่าเรือนหลังนี้มีรถ ปิกอัพสองคันบ่ได้ใช้งานเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ในความฝันนั้น ก็เลยว่า โอ๊ย อั่น รถปิกอัพบ่ ก็เลยว่าคันมีแต่คันนี้ล่ะ ก็เลยว่าเนาะ อั่น ขายบ่ เลาก็ว่า เนาะ ผู้ชายเนาะ ลุงผู้ชายเพิ่นว่า เจ้าขายบ่รถคันนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
น้าตาก็เลยว่า โอ๊ย อั่น บ่ได้ขายดอก เอาไว้ลากรถเกี่ยว ก็เลยว่า คันขายสิเอารถไสล่ะลากรถเกี่ยว ก็เลยว่า เลาก็บอกว่าเจ้าก็ไปซื้อคันใหม่เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
อั่น น้าตาก็เลยว่า โอ้ อั่น บ่ซื้อดอก น้าตาบ่อยากซื้อคันใหม่ คร้านเลาะหารถ ก็เลยว่า
ค่ะ
โอ๊ย เลาก็เลยว่า เสียดายเดะเนาะเพิ่นว่า ข้อยเลาะมา หลายบ้านแล้วเดะเพิ่นว่า ได้ยินว่าเรือนเจ้ามีรถหลายคันเพิ่นว่า ก็เลยว่า โอ๊ย อั่น เอาไว้ลากรถเกี่ยวจ้า ก็เลยเว้านำเพิ่นแนวนี้ เลาก็ถามโดนเดะในความฝันรู้สึกว่าคุยกันโดน
ค่ะ
เลาก็คุมสิซื้อรถคันนั้นอีหลี
คุ้มสิเอา
แม่น สิเอารถคันนั้น
ค่ะ
เพิ่นมักคันเดียวนี่บ่
เลาก็สิ แม่น รถคันนั้นก็เลยว่า โอ๊ย น้าตาบ่อยากขายก็เลยว่า
ค่ะ
เลาก็คุมสิซื้อเดะ เลาก็จนว่า โอ๊ย เจ้านี่ อั่น บ่ขายให้เลยเนาะเพิ่นว่า ก็คิดในใจ ขายเจ้าของก็บ่มีรถใช้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คร้านเลาะหาบัดนี้ ก็คุยกันไปจนเพิ่นยอมเนาะ เพราะว่าน้าตาบ่ขายนั่นนะเลาก็
จนยอม จนยอมบ่ซื้อ
แม่น แม่น จนยอมบ่ซื้อนั่นนะ
ค่ะ
เลาเว้าจั่งใดเลา เลาว่าสิให้แพง น้าตาก็บ่ขายนั่นนะ
ค่ะ
ในความฝันบ่อยากขายเลยรถคันนั้น เลาก็คุมซื้อนะ
ค่ะ
บ่ได้แล้วเลาก็เลยว่า โอ๊ยเนาะ เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่าทรงแบบ ทรงว่า โอ๊ย อั่น คือบ่ได้น้อ เลาก็ว่าเลามักคันนี้เลาว่า
ค่ะ
ค่ะ
มักแรงเลาว่า
แต่ว่าเพิ่นก็บ่เครียดบ่หยังแม่นบ่
บ่บ่ บ่เครียด เลาก็
ยิ้ม
แม่น เลาก็ยิ้มเลาว่า โอ๊ย อั่น พ่อลุงก็เบิ่งมาหลายคันแต่ว่ามักคันนี้เลาว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่ามักก็เฮ็ดจั่งใดแล้วล่ะหนูบ่อยากขายก็เลยว่า เพราะว่าหนูเคยขายบัดนี้เลาะซื้อแล้วมันหาซื้อยากในราคานี้ก็เลยว่า
อื มค่ะ
ในความฝันนี่ก็ได้
แม่นในความฝัน
เพิ่น เพิ่นเว้าบ่น้าตาว่าเพิ่นสิซื้อในราคาเท่าใด
อั่น เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่า อั่น สิซื้อราคาเท่าใดเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าสิให้แพงกว่าราคาเก่าเพิ่นว่า
อื มสิให้แพงกว่าราคาเก่า
แม่น
อืม บาดนี้ก็ตกลงแล้วว่าบ่เอาดอกน้าตาบ่ยอมขายให้ ไปจั่งใดต่อน้าตาบาด
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าคันซั้นพอน้าตาบ่ขายให้เนาะเพิ่นก็เลยว่าคันซั้น อั่น ลุงกับป้า อั่น เมือก่อนเด้อเลาก็เลยว่า
โอ้ มาสองคนบ่คะ
แม่นมาแบบผัวเมียนี่ล่ะผัวเมียสองคนมาเลาะหารถนี่ล่ะเพิ่นก็เลยว่าคันซั้น
อื ม
อั่น พ่อลุงกับ อั่น ป้าเมือก่อนเด้อคันซั้นเพิ่นว่าเลาะมาเบิดมื้อแล้วเพิ่นว่าว่าสิได้ก็บ่ได้มาเห็นคันนี้มักแรงเลาก็ว่าเนาะ
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
น้าตาก็บ่ก็ก็บ่ได้ให้เพิ่นเนาะบัดสิเมือเพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เลยจกออกมาเนาะจกลูกแก้วออกมาสามลูก
ค่ะ
ลูกน้อยน้อยจั่งซี้ล่ะกลมกลมใสใส อั่น อิหยังล่ะน้าตาก็เลยว่า อ่าคันซั้น อั่น พ่อลุงสิให้ลูกแก้วเพิ่นว่าหั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม เป็นของที่ระลึกเพิ่นว่าเนาะ ก็เลยว่าโอ๊ยหนูบ่เอาดอกก็เลยว่า ก็เลยว่าบ่เอาเลาก็วีให้เลาก็วี
อืม
วีให้เด้อ
ตกแม่นสามลูก เลาก็วีใส่ตกในเสื้อเลย ตกเข้าในเสื้อนะ
โยนให้เลย
แม่นโยนนี่มันก็ตกเข้าคอเสื้อจั่งซี้น่ะนะลูกแก้วสามลูกสีเป็นสีใสใสนะประมาณลูกส่ำนี้ล่ะ บัดนี้เพิ่นก็บอกว่า อั่น ก่อนสิเมือนั่นว่าเมือก่อนเด้อให้โชคดีเด้อเลาว่าหั้นนะ
อื
ค่ะ
ก็เลยว่าโชคดีหยังน้อแทนที่
ม
อั่น น้าตาสิเป็นคนบอกว่า บอกเลาว่าโชคดีเด้อให้ได้พ้อรถนั่นนะ
ค่ะ
แต่ว่าเลาสองคนนั่นผัดผัดเป็นคนมาบอกน้าตาว่า
โชคดี
เมือก่อนเด้อโชคดีเด้อเลาว่า
ค่ะ
ก็ว่าจั่งซี้บัดนี้น้าตาก็รู้เมื่อบาดนี้ ก็เลยสะเดิดขึ้น บาดนี้ รู้เมื่อมา อื้อ ฝันหยังน้อฝันยาวมีรอบนี้ฝันยาว
อืม ค่ะ
ทุกรอบนี่ฝันแป๊บเดียวมีรอบนี้ฝันยาวคือคุยกันแม่นฝันยาว
ฝันยาว แต่ว่าก่อนสิไปนั่นโยนลูกแก้วให้
แม่นว่าบ่เอาบ่เอาเพิ่นก็ว่าเอาไว้เป็นที่ระลึกเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาไว้คุ้มครองเพิ่นว่าเป็นลูกแก้วแบบเครื่องรางอิหยังล่ะเพิ่นว่า
อื
ก็ว่าบ่เอาบ่เอาเลาก็วีให้
ม
อือก็ตกมาในเสื้อก็เลยหยิบมาเบิ่ง
ค่ะ ตกใส่ในเสื้อค้างอยู่ในเสื้อบ่น้าตาโอ้ทั้งสามลูกเลย
แม่น แม่น ข้างในเสื้อแม่น อือก็เลย
อืม บาดนี้
ก็เลยเออ อะเพิ่นให้ก็เก็บไว้
ก็รับไว้เนาะอ๋อ
ก็รับไว้ก็บ่ได้คิดหยังดอกก็เลยว่าเพิ่นให้ก็เก็บไว้ซื่อซื่อ
เพิ่
ค่ะ
นั่นนะ
นดึกให้เพิ่นก็บ่เครียดบ่หยัง
บ่บ่เพิ่นบ่ได้เครียด เพิ่นก็บ่
บาดนี้เลขทะเบียนรถน้าตานี่เท่าใดน้าตา
ป้ายรถคันเพิ่นมักนั่นเนาะตามีสองคันเนาะ
ค่ะ
มีคันขาวหนึ่ง เอ้ย หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เพิ่นบ่เอา
ค่ะ
เพิ่นมักคันหนึ่งเก้าสองศูนย์ คัน
หนึ่งเก้าสองศูนย์
แม่นเพิ่นมักคันนั้น
เพิ่นได้เลาะเบิ่งรถเลยบ่
แม่น เพิ่นว่าเพิ่นเลาะมาหลายแล้ว เพิ่น เพิ่นว่ามา มาเบิ่งอยู่นี่บัดเพิ่นเห็นรถเนาะ เพิ่นก็มักคันนี้เลยเพิ่นว่า
ค่ะ
มัก มักคันนี้อยากได้เพิ่นว่า อยากได้ เพิ่นก็ถามรา
อืม อยากได้คันนั้น
แม่น อยากได้คันนี้แรงเพิ่นว่า
ทะเบียนเท่าใดเกาะน้าตา
หนึ่งเก้าสองศูนย์
หนึ่งเก้าสองศูนย์ เนาะค่ะเนาะบาดนี้ที่เพิ่นปาลูกแก้วให้นี่น้าตาสิตีเป็นตัวเลขบ่
แม่นค่ะ
คันสมมุติว่าตีเป็นตัวเลขนี่น้าตาสิเอาตัวใดลูกแก้วสามลูก
ลูกแก้วสามลูกก็สามศูนย์นั่นแหละเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าลูกแก้วมันกลมเนาะ
ค่ะ
มันก็น่าจะเป็นศูนย์
ค่ะ
สามลูกก็สิเป็นสาม
ค่ะ
หรือศูนย์สามตัว
เพิ่นอยากให้หลายเนาะ
แม่น เพิ่นก็ว่า
เพิ่นอยากให้แรง
เพิ่นเลาะมาแล้วเพิ่นเบื่อเพิ่นก็ โอ๊ย เพิ่นบ่ขายให้ก็บ่เป็นหยังเลาก็ว่านั่นล่ะ ในความฝันนะ
ค่ะ
ค่ะ เลาก็บ่ได้เครียดว่า
เพิ่น
โอ๊ย สิบ่ขายให้ เลาก็บ่ได้เครียดได้หยัง
ลูกแก้วเพิ่นก็อยากให้จนดึกให้เนาะว่า
อืม
แม่น
บ่เอา
ว่า
ว่า
แม่นบ่
บ่เอาก็ยังโยนให้
บ่เอา ว่าบ่เอาก็โยนให้
โยนให้เพิ่นบ่ตกลงดิน
บ่
ตกใส่เสื้อค้างอยู่เสื้อ
ค่ะ แม่น ค้างอยู่เสื้อ
ก็เงียบอยู่เนาะ
ค้างในเสื้อ ค่ะ
เรื่องราวความฝันของอาจารย์มีหยังสิเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็ น้าตาก็บ่ บ่ บ่มีค่ะ ก็ฝันส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ พี่น้องเราไปพิจารณาเอาเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามักบ่เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ พิจารณาเอา <chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้าตา ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของหน้าตาเนาะค่ะ เลขของหน้าตา ฝันว่าเขามาซื้อรถค่ะ แต่ว่าหน้าตาบ่ขาย เพิ่นก็ได้ให้ลูกแก้วสามลูกค่ะ หน้าตาทะเบียนรถเพิ่นค่ะ ทะเบียนรถของหน้าตาเนาะค่ะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ค่ะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ลูกแก้วสามลูกค่ะ เพิ่นเอามาให้สามศูนย์วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ กดติดตามผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามฝากกดติดตามในเด้อค่ะ ให้โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของหน้าตาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ